สวัสดีครับ Thaiware รีวิว วันนี้เราภูมิใจนำเสนอ Easy POS ONLINE โปรแกรมงานขายหน้าร้าน และจัดการระบบค้าปลีกค้าส่งครบวงจรบนระบบคลาวด์ใช้งานได้ง่ายๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องเสียเวลาติดตั้งโปรแกรม ไม่ต้องยุ่งยากกับการดูแลระบบ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Easy POS ONLINE เปิดให้ลงทะเบียนเข้าใช้งานฟรีเป็นเวลา สามสิบ วัน ขั้นตอนการลงทะเบียนก็ให้ไปที่เว็บ easy pos online dot com เลยครับ จากนั้นคลิกที่เริ่มลงทะเบียนใช้งานฟรี สามสิบ วัน แล้วใส่รายละเอียด ชื่อบริษัท อีเมล และรหัสผ่านให้ครบถ้วนนะครับ ระบบ Easy POS ONLINE จะทำการยืนยันตัวตน โดยการส่งอีเมลมาหาเรา ให้เปิดเช็คอีเมลที่ Easy POS ONLINE ส่งมาหาเราได้เลยครับ คลิกที่ยืนยันการสมัครสมาชิก จากนั้นก็กลับมาที่หน้าเว็บ easy pos online dot com ใส่อีเมลและรหัสผ่าน เพื่อล็อกอินเข้าใช้งานโปรแกรมได้เลยครับ สำหรับการเพิ่มรายการสินค้าที่มีขายในร้านของเรานะครับ ให้คลิกที่ปุ่มฐานข้อมูล คลิกที่ปุ่มเพิ่มฐานข้อมูลสินค้าบริการ คลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าบริการ ก็จะเข้าสู่หน้าการเพิ่มรายชื่อสินค้าที่มีขายในร้านเราเข้าสู่ระบบของ Easy POS ONLINE ในหน้าจอนี้ให้ใส่รายละเอียดของสินค้าให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นรหัสสินค้า ชื่อสินค้า เลือกกลุ่มสินค้าและหน่วยของสินค้าให้ถูกต้องว่าเป็นชิ้น เป็นกล่อง หรือเป็นลัง ใส่รหัสบาร์โค้ด กำหนดราคาขาย และใส่ต้นทุนของสินค้ารายการนั้นให้ถูกต้อง เพื่อการคำนวณผลกำไรของธุรกิจได้อย่างแม่นยำครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกการแก้ไข ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่มสินค้าตัวใหม่เข้าในระบบของ Easy POS ONLINE ครับ สำหรับการเปิดใบสั่งขายเมื่อมีลูกค้ามาซื้อของหน้าร้านหรือขายของออกไปให้บริษัทคู่ค้า ก็มีขั้นตอนที่ง่ายมากๆเลยครับ ให้คลิกที่ปุ่มรถเข็น แล้วคลิกที่เปิดใบสั่งขาย ก็จะเข้าสู่หน้าจอการเปิดใบสั่งขายนะครับสำหรับการเพิ่มรายการสินค้าที่ขายออกไป ถ้าไม่มีการสแกนบาร์โค้ดก็ให้คลิกที่ปุ่มสินค้าได้เลยครับ รายการสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในระบบก็จะถูกแสดงออกมา ให้เราเลือกสินค้าที่ต้องการขายได้เลย จากนั้นระบุว่าขายกี่ชิ้น ระบบก็จะคำนวณราคารวมของสินค้ารายการนั้นๆให้เรียบร้อย และเพิ่มรายการสินค้าอื่นๆที่ขายออกได้ตามต้องการครับ เมื่อใส่รายการสินค้าครบแล้ว ก็ให้คลิกที่ปุ่มรับเงิน เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการออกใบเสร็จให้ลูกค้า ระบบก็จะคำนวณราคาสินค้ารวมทุกรายการให้เรียบร้อย ให้เราใส่จำนวนเงินที่รับมาจากลูกค้า จากนั้นคลิกที่ปุ่มตกลง ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการพิมพ์ใบเสร็จออกทางเครื่องพิมพ์ เพื่อมอบให้ลูกค้าครับ โปรแกรม Easy POS ONLINE มีระบบการออกรายงานหลากหลายรูปแบบ ที่ทำให้ผู้บริหารได้เห็นภาพรวมกำไรขาดทุนของธุรกิจการค้า ให้คลิกที่ปุ่มรายงานสำหรับการดูผลกำไรขาดทุนของธุรกิจ ให้คลิกที่ปุ่มรายรับรายจ่าย เราสามารถเลือกดูสรุปยอดรายได้และรายจ่ายของธุรกิจได้ตามช่วงวันหรือเดือนที่ต้องการ ก็จะมีการรายงานกราฟสรุปผลกำไรขาดทุนของธุรกิจ แสดงให้ดูแบบเข้าใจง่ายครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Easy POS ONLINE โปรแกรมงานขายหน้าร้านและจัดการระบบค้าปลีกค้าส่งครบวงจรบนระบบคลาวด์ใช้งานง่ายไม่ต้องติดตั้งลงเครื่องคอม ไม่ต้องดูแลระบบ ไม่ต้องง้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็สามารถเข้าใช้งานระบบ Easy POS ONLINE ได้ทันที สำหรับรีวิวนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ